สบายดีเนาะมื้อนี้เราจะมาแนะนำเนาะวิธีการไปลง Gspace เนาะหรือว่า GMS ของ Huawei ทุกรุ่นกันเลยเนาะบ่ว่าจะเป็น Huawei Y6P เนาะซึ่งรุ่นที่ว่าค่อยมาแนะนำมื้อนี้เนาะก็จะเป็น Huawei Y6P นั่นเองเนาะขั้นตอนทำอิฐให้เราไปเข้าเบราว์เซอร์เนาะแล้วก็มาโหลดไฟล์ตัวนี้ตามลิงก์ที่ว่าค่อยทิ่มไว้ในกล้องวิดีโอนี้เนาะหลังจากนั้นเนาะให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยเนาะ รอไปหนึ่งเนาะกดดาวน์โหลดเนาะแล้วก็ไปที่3จุดเนาะไปเบิ่งว่ามันดาวน์โหลดได้บ่เนาะตัวนี้จะดาวน์โหลดได้เนาะให้เราไปที่แอป Gallery เนาะแล้วก็มาโหลด ES File Explorer เนาะเดี๋ยวค่อยจะค้นหาให้เบิ่งเนาะ ES File Explorer เนาะ ตัวนี้ได้เลยเนาะ กด install เนาะกด install แล้วแหละให้เรารอเบิ่งหนึ่งเนาะ รอถ่าแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นให้เรามาเปิด ES File Explorer เนาะเพื่อที่จะไปแตกไฟล์ตัวที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นี้เนาะกด agree เนาะหรือว่ายอมรับนั่นเองกด allow หรือว่าอนุญาตเนาะถ้าเป็นภาษาไทยตัวนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะกด cancel ได้เลยเนาะกด start now แล้วก็เลื่อนมาหาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนาะไปที่เบราว์เซอร์แล้วก็กดค้างตัวนี้ให้เรามา extract file เนาะหรือว่าแตกไฟล์นั่นเองเนาะเลือกตำแหน่งที่เราจะแตกไฟล์ไปยังไฟล์ไปยังปะไว้เนาะเดี๋ยวค่อยจะเลือกตำแหน่งตัวนี้เนาะแล้วก็กดแตกไฟล์ได้เลยหลังจากนั้นเนาะให้เรามาเปิดแล้วก็มาติดตั้งตัว Gspace ตัวที่บ่โชว์โลโก้เนาะหรือว่าไม่โชว์โลโก้นั่นเองเนาะถ้าว่าเราติดตั้งตัวโชว์โลโก้นี่เวลาเราไป create shortcut เนาะมันจะเห็นโลโก้เนาะติดตั้งแบบบ่มีโลโก้จะดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะเบิ่งงามตาเนาะหลังจากนั้นให้เราไปติดตั้ง Shortcut Maker เนาะกด Allow เนาะหลัง Shortcut Maker ตัวนี้เนาะเพื่อที่จะดึงเอา Play Store เนาะแล้วก็มา create เป็น Shortcut เนาะแล้วก็ติดตั้งตัว SAI เนาะของ Huawei เนาะเพื่อที่จะติดตั้งโปรแกรมตัวนี้เพื่อที่จะเราติดตั้งโปรแกรมนอกเนาะมาได้เนาะแล้วก็ไปที่การตั้งค่าแล้วก็ไปที่ Battery Optimization เนาะไป Not Allow ตัวนี้เนาะกด Not Allow แล้วก็ All App แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Gspace เนาะ Gspace ตัวนี้เลย แล้วก็กด Don't Allow เนาะ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นกดย้อนกลับเนาะ แล้วก็ค้นหาคำว่า Gspace เนาะ เพื่อที่จะไปเปิดการอนุญาตต่างๆเนาะหรือว่า App Permission ของ Permission เนาะของแอปนั่นเองเนาะกด Allow หมดทุกโตเลยเนาะตัวนี้กดไปตามขั้นตอนเนาะบ่ว่าจะเป็นตำแหน่งเนาะ Camera หรือว่าไมโครโฟนหรือว่า SMS ต่างๆ Contact เนาะกด Allow หมดทุกโตเลยตัวนี้นะถ้าเราบ่กดอนุญาตเนาะมันจะเฮ็ดให้มันบ่สามารถเข้าถึงพวกรูปพวกตำแหน่งหรือว่าพวกอุปกรณ์จัดเก็บการจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆเนาะกดตัวนี้ให้เขากดแตะให้มันเป็นสีฟ้าเนาะแล้วก็กดย้อนกลับได้เลย เดี๋ยวเราคลิกย้อนกลับได้เลยเนาะแล้วก็มาไปที่Shortcut Maker เนาะแล้วก็กด Go It ได้เลย ไป History เนาะกด3ปุ่มด้านเทิงนี้เนาะแล้วก็มาเลือกดาวน์โหลดเมื่อกี้นี้ไปที่ Gspace ตัวที่ว่าเราแตกไฟล์เมื่อกี้นี้เนาะเลื่อนลงล่างสุดเนาะหรือว่าลุ่มสุดกดตัวนี้เราจะยังบ่ได้เกียร์ shortcut เนาะเพราะว่ามันมีเครื่องหมาย Shortcut Maker อยู่นั้นเนาะมันจะบ่งามให้เราเอา2นิ้วเนาะบีบหน้าจอเข้าเนาะแล้วก็เลื่อนไปที่ widget เนาะแล้วก็เลื่อนหาShortcut Maker เนาะกดบัดหนึ่งเนาะมันจะเด้งเข้าแล้วให้เรากด History เนาะแล้วไปที่ Play Store แล้วก็เกต shortcut ตัวนี้เนาะมันจะงามเนาะมันจะบ่มีเครื่องหมายตัวที่เป็น Shortcut Maker เมื่อกี้นี้เนาะหลังจากนั้นให้เราไปที่SAI เนาะเพื่อไปติดตั้งแอปต่างๆตัวที่ว่าเราดาวน์โหลดเมื่อกี้นี้เนาะเมื่อกี้นี้เราติดตั้งตัวฮอตตัวที่3เนาะเดี๋ยวนี้ให้เราติดตั้งฮอตตัวที่4ตัวถัดไปเนาะกดติดตั้งได้เลย Google Framework ของอันน่ะ Google เนาะแล้วก็มาติดตั้งตัวมาติดตั้ง Google Play Store อีกเทื่อนึงเนาะ Install ได้เลยเนาะกด Allow และ Store หลังจากเราติดตั้งได้ตัวนี้แล้วเนาะให้เรามาติดตั้งตืมตัวนึงเนาะถ้าว่าเราบ่ติดตั้งก็บ่เป็นหยังเนาะบ่ติดตั้งก็ได้คือกันเนาะติดตั้งแต่2ตัวตัวนี้ก็บ่เป็นหยังถ้าว่าท่านใดอยากติดตั้งก็ติดตั้งได้เนาะตัวที่6ตัวที่7เนาะสำหรับข้าพเจ้าจะบ่ติดตั้งเนาะหลังจากนั้นเนาะให้เรามาเปิดPlay Store เนาะแล้วก็กด Start เนาะแล้วก็กด Continue เพื่อที่ว่ามันจะโหลดอิหยังต่างๆเนาะความไวในการดาวน์โหลดเนาะก็จะขึ้นกับโทรศัพท์ของท่านเนาะหรือว่าความไวเน็ตของท่านนั่นเองเนาะหลังจากนั้นให้เราไปที่ YouTube เนาะ ແລ້ວກໍໄປ Sign in เนาะ Sign in เพื่อที่จะล็อกอินบัญชี Google Account เนาะ เข้าเพื่อดาวน์โหลดแอปต่างๆ เนาะ ทีนี้ให้เฮาป้อนบัญชีของเฮาเนาะ บ่ต้องป้อนบัญชีที่ว่าข้าพเจ้าป้อนข้างเทิงนี่เนาะ เพราะว่ามันแม่นบัญชีข้อยเนาะ อันนี้ให้ใส่รหัสเนาะ เดี๋ยวข้อยจะใส่รหัสก่อนเนาะ หลังจากนั้นกด Agree เนาะ แล้วก็รอท่าแป๊บหนึ่งเนาะ มันจะกำลังดำเนินการเนาะ ให้เฮากดย้อนกลับเนาะ มันจะลงชื่อเข้าได้แล้วเนาะ แต่ว่าให้เฮากดย้อนกลับอีกเทื่อหนึ่ง ทีนี้ให้เฮามาเสิร์ชแอปตัวที่ว่าเฮาต้องการจะโหลดเนาะ ก็คือเดี๋ยวข้อยจะลองโหลด YouTube ให้เบิ่งเนาะ ตัวนี้ กดดาวน์โหลดเนาะ กด Install ได้เลย คือปกติกับโทรศัพท์ทั่วไปนั่นเนาะ กด Install แล้วก็หลังจากเฮาติดตั้งสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ ให้เฮากดย้อนกลับเนาะ แล้วก็มาเปิด Gspace เนาะ Gspace มันจะบ่มีโลโก้เนาะ ให้เฮาคลิก YouTube เนาะ แล้วก็คลิก Get Shortcut เนาะ มันจะออกมาแบบนี้เนาะ มันจะบ่มีโลโก้เนาะ ก็จะเป็นการสำเร็จเนาะ สำหรับวิธีการไปติดตั้ง Google Service เนาะ หรือว่าบริการของ Google ในอันน่ะ หัวเว่ยต่างๆ เนาะ ก็จะง่ายๆ เท่านี้เนาะ เฮาสามารถเบิ่ง YouTube เบิ่งหยังได้ปกติเนาะ คือโทรศัพท์ปกตินั่นเองเนาะ สำหรับท่านใดเนาะที่ว่ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆ ไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจเนาะ สำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ